สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับได้แวะไปที่สวน และก็ชอบถามเสมอๆว่าสวนลำไยของคุณครูทำไมถึงออกผลดกจัง สวนที่บ้านของตนเองนั้นปลูกมาหลายปีแล้ว และสูงจนจะท่วมหลังคาบ้านแล้ว แต่ทำไมไม่ออกผลสักที ดูลำต้นดูใบก็งามดี แต่เสียทีไม่ได้ออกดอกออกผล ที่สวนของคุณครูทำอย่างไรถึงออกผลครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคำถามของอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ถามบ่อยๆนะครับ และผมก็คิดว่าอีกหลายๆท่านในละแวกอื่นๆนะครับ ก็อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน ถ้าท่านเจอปัญหาดังกล่าวนะครับ ลองมาชมคลิปนี้ดูนะครับเพื่อจะเป็นทางออกที่ดีของใครอีกหลายๆคนที่ปลูกลำไยแล้วไม่ออกดอกออกผล ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับที่สวนนะครับได้ปลูกลำไยมาหลายปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องลำไยไม่ออกดอกออกผลนะครับ เมื่อถึงฤดูกาลทีไรก็ออกดอกสะพรั่งกันทุกปี มีบางครั้งบางปีนะครับ ให้ผลถึง2รอบก็มี ปัญหาส่วนใหญ่ที่ ลำไยไม่มีดอกไม่ออกผลก็เกิดจากสาเหตุไม่กี่อย่างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาไม่เต็มที่นะครับ เช่นการให้น้ำให้ปุ๋ยไม่สม่ำเสมอ หรือให้น้ำให้ปุ๋ยประจำแต่ว่าปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืชนั่นเองนะครับ เรื่องที่จะเล่าสู่ท่านผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะที่ทำกับลำไย ที่สวนนะครับ อาจจะไม่เป็นวิชาการอะไรที่มากมาย นะครับ ในเบื้องต้นนะครับการ ดูแลลำไยของเราก็เริ่มจากการดูแล ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยเราสามารถให้ได้2ทางก็คือปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ยทางราก โดยการใช้ พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์หรือแม้แต่ปุ๋ยเคมีก็สามารถให้ได้ในกรณีที่สามารถให้ได้นะครับ แต่ที่สวนส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสวนยางพาราก็เลยโอกาสให้ทางดินนี่น้อย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางน้ำนะครับ เพราะว่าพืชจะไม่ได้แย่งอาหารกัน ประการที่2ก็คือการให้ปุ๋ยทางน้ำนะครับ อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือปุ๋ยเม็ดนะครับ สูตร 15-15 ซึ่งจะเริ่มให้ตั้งแต่ตอนที่ใกล้จะถึงฤดูกาลการแตกช่อดอกนะครับ ก็จะเริ่มบำรุงมาเดือน2เดือนล่วงหน้านะครับ ให้มาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงเร่งดอกก็จะเพิ่มปริมาณนิดหนึ่ง อันนี้เป็นปุ๋ยสูตร 15 3 ตัวนะครับ หรือสูตร 16 3 ตัว วิธีการก็คือการใช้ปุ๋ยปริมาณ 1 กิโลนะครับ 1 กิโลกรัม ผสมน้ำ ประมาณ 1 ถังใหญ่นะครับ เสร็จแล้วก็คนให้ละลาย จากนั้นเราก็ปล่อยเข้าสู่ระบบน้ำผ่านสปริงเกอร์ ซึ่งเราได้วางระบบไว้แล้วในสวนนะครับ แค่นี้เองนะครับ พืชก็จะสามารถรับปุ๋ย ในทางด่วนได้ทันทีนะครับ ที่เราทำอย่างนี้ก็คือแก้ปัญหาว่าเวลาเราเอาปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกไป โรยที่พื้นนะครับ จะเกิดปัญหาเรื่องยางพารามันมาแย่งอาหาร ก็ ต้องใช้วิธีการปล่อยไปทางน้ำนะครับ เป็นทางด่วน พอน้ำและปุ๋ยตกถึงดิน รากก็สามารถดูดซึมไปใช้ได้ วิธีที่2นะครับก็คือ การฉีดพ่นทางใบนะครับ การฉีดพ่นทางใบนี้ก็จะใช้เช่นใช้ผงชูรสนะครับ ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่น รวมกับเครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งในผงชูรสนั้นก็จะมีพวกน้ำตาลเกลือแร่บางส่วน และก็ในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผสมเข้าไป ตัวนั้นก็จะมีพวกแร่ธาตุวิตามินที่พืชต้องการนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารทางด่วนนะครับ เราสามารถฉีดในช่วง ทั้งก่อนหน้าที่มันจะแทงช่อดอก และก็ช่วงที่กำลังเร่งจะแทงช่อดอกได้นะครับ ที่สวนผมจะฉีดพ่นประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ในสัดส่วนที่ผสม ผงชูรสประมาณ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร และก็ เครื่องดื่มชูกำลังประมาณสักครึ่งขวดนะครับ ผสมเข้าไปใน1ถังพร้อมๆกัน แล้วก็ฉีดพ่นตัวนี้เรา เลี้ยงดูมาตั้งแต่โน้นนะครับ ก่อนจะถึงฤดูกาลให้ปุ๋ยบำรุงลำต้น บำรุงราก บำรุงใบ ซึ่งในช่วงนี้ก็กำลังแตกช่อดอกนะครับ ในช่วงที่ลำไย เริ่มจะแทงช่อดอกนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราจะลงทุนเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ด้วยการไปซื้อปุ๋ยเกรดที่สามารถละลายน้ำและให้ทางใบได้ ไปถามในร้านค้าทางการเกษตรเขาจะหาให้นะครับ เป็นปุ๋ยเกรดบำรุงดอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูตรที่ตัวกลางและตัวท้ายมีตัวเลขเยอะๆนะครับ ถุงหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ละลายน้ำฉีดพ่นในเวลาเดียวกันที่เราฉีดพ่นผงชูรสและก็เครื่องดื่มชูกำลังไปด้วย ตัวนี้จะช่วยบำรุงและก็เร่งดอกได้นะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือการดูแลรักษา การให้น้ำให้ปุ๋ยไม่เต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชที่มีต้นไม้หลายๆต้นอยู่ใกล้ๆกันก็จะแย่งอาหารกัน ดังนั้นนะครับการให้น้ำให้อาหารอย่างสม่ำเสมอและก็เพียงพอก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้ลำไยของเรานั้นออกดอกตามฤดูกาลนะครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่า เราดูแลเต็มที่แล้วให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่แล้วไม่ได้ผล สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องพึ่งก็คือต้องใช้สารราดนะครับสารราดเพื่อเป็นการเร่งดอกนะครับซึ่งก็มีขายโดยทั่วๆไปในร้านที่เกี่ยวกับทางการเกษตรนะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการ ราดสารเพื่อเป็นการเร่งดอกนั้นท่านผู้ชมก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากคลิปต่างๆซึ่งมีโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ใน การเร่งดอกนอกฤดูกาลนะครับเป็นการผลิตลำไยนอกฤดูกาลนั่นเองนะครับ ต้นนี้ ยังมีผลอยู่นะครับอันนี้เดือน วันที่22 กุมภาพันธ์นะครับ ยังมีผลอยู่เป็นลำไยที่ สืบเนื่องมาจากฤดูกาลช่วงฤดูฝนนะครับเป็นลำไยออก นอกฤดูกาล ใกล้จะพอเก็บแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อถึงฤดูกาลแล้วมันก็แทงช่อดอกนะครับนี่แทงช่อดอกแล้ว ทั้งผลทั้งดอกออกทับกันนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้เร่งปุ๋ยเร่งน้ำเท่าไหร่ออกธรรมชาตินะครับข้างบนสุดกำลังแทงยอดกันนะครับ ชมมาชมต้นลำไยที่ปลูกไว้ประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ เป็นต้นขนาด สูงประมาณอกนะครับระดับอก ระดับไหล่ ตอนนี้ ทั้งให้ดอกทั้งให้ผลนะครับ ลูกโตมากครับเป็นพันธุ์เดียวกับเมื่อกี้นะครับ เป็นพันธุ์อีดอลูกโตมากเลยครับ ยังไม่เต็มที่นะครับรออีกระยะหนึ่งแต่ก็ลูกก็โต ประมาณเกือบ น่าจะเท่ากับ เหรียญ10นะครับ ตอนนี้ ก็แทงช่อดอกออกด้วยมีทั้งผลมีทั้งดอก จริงๆแล้วก็ไม่ดีนะครับทั้งดอกทั้งผลนี่มันให้ผลผลิต ไม่รู้ฤดูกาลมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่แต่ว่า ด้วยเหตุที่ว่าต้นเล็กเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก เพียงแค่ให้เห็นดอกเห็นผล ก็ถือว่ามันโอเคแล้วนะครับ ออกติดดิน เป็นกิ่งตอนนะครับที่มาจากต้นแม่ที่ถ่ายทำไปเมื่อกี้นี่ครับ รสชาติไม่ต้องห่วงครับหวาน หวานกรอบ ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ออกดอกออกผล เลี่ยติดดินเลยนะครับ เป็นพันธุ์เดียวกับเมื่อกี้ครับเป็นพันธุ์อีดอ ออกดอกออกผลง่ายนะครับ อันนี้อยู่ข้างทาง พื้นที่ที่มันว่างเปล่าก็คิดว่าเอาให้เกิดประโยชน์หน่อย ใช้ประโยชน์ทุกตารางนิ้วนะครับก็เลยเอามาปลูกไว้ปีที่3จริงๆมันออกดอกตั้งแต่ปีแรกแล้วครับ ปีนี้ก็สูงท่วมหัวแล้ว แทงช่อดอกแล้วก็เป็นผลปะปลาย ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเขาเท่าไหร่นะครับปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอันนี้น้ำก็แทบจะไม่ได้รดนะครับ น้ำแทบจะไม่ได้รด ก็เลยยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ครับ อันนี้ดอกช่อดอกก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แสดงให้เห็นถึงว่าการดูแลรักษายังไม่ดี ถ้าเราดูแลรักษาดีไม่ว่าจะให้น้ำให้ปุ๋ย ถ้ามันเต็มที่แล้วมันจะแทงช่อดอกค่อนข้างจะยาว นะครับ ตอนนี้ก็มีผล ปะปลายดังที่บอกแล้วนะครับว่าที่สวนนี้มัน ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> มันอยากจะออกดอกออกผลช่วงไหนมันก็ออกของมันเองนะครับไม่เลือก ถ้าเมื่อใดที่เราเลี้ยงดูมันเต็มที่สมบูรณ์เต็มที่มันก็แทงช่อดอกเป็นงี้ละ ก็กะว่าให้มันสมบูรณ์เต็มที่ต้นมันได้ที่แล้วค่อยจะดูแลอย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้ก็ปล่อยให้ มันให้ผลให้ดอกตามอัธยาศัยไมตรีมันไปก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมในส่วนต่างๆของวิธีการแก้ปัญหาลำไย ที่หลายท่านบ่นว่า มันไม่ออกดอกออกผลแต่ที่นี่ที่สวนนะครับ ดูแลโดยทั่วๆไป จะเรียกว่าธรรมดา ไม่เป็นวิชาการอะไรมากนักแต่ก็ค่อนข้างจะได้ผลนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะลองดูตามวิธีการที่ทางสวนได้ทำมาแล้วก็ให้คำแนะนำมาก็ลองดูนะครับ สำคัญสุดนะครับ คำที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องให้น้ำให้ปุ๋ย สม่ำเสมอแล้วก็มีปริมาณที่เพียงพอแค่นั้นเองนะครับต้นลำไยของเราก็ จะสมบูรณ์ผลิดอกออกผลได้เต็มที่ ฝากอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่า เราได้ตกแต่งกิ่งมันนิดหนึ่ง มันก็จะทำให้การนำอาหารไปเลี้ยงลำต้นมันได้ดีที่สุดเพราะว่าลำไยมันจะมีกิ่งที่อยู่ด้านในนะครับอย่างตัวนี้ ก็ไม่ค่อยได้ตกแต่งกิ่งมัน ซึ่งแสงส่องไม่ถึง ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยจะให้ผลนะครับเป็นตัวที่จะมาเป็นตัวหารในการแย่งชิงอาหารไป กิ่งไหนที่มันแน่นเกินไปก็ตัดทิ้งบ้างนะครับแค่นั้นเองให้น้ำให้อาหารเต็มที่ตามระยะเวลาที่พอเหมาะแล้วก็ตกแต่งกิ่งให้มีความโล่งความโปร่งนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับลำไยเราก็จะสามารถผลิดอกออกผลได้ตามฤดูกาลนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้มาจนจบ ยังไงก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีปัญหา เรื่องเกี่ยวกับลำไยไม่ออกผลก็สามารถ ทักทายกันมาได้นะครับไม่ใช่คนมีความรู้เรื่องลำไยแต่ก็พอที่จะให้คำแนะนำได้ในบางส่วนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม